เรียมเหลือทนแล้วนั้น ขวัญของเรียมหวนคิดคิดแล้วคมคืนฝืนใจเรียมเคยลมเรียมเลียบฝั่งมาแต่หลังยังจำ คำที่ขวัญเคยพลอดเคยพรำทวนทุกคำยังเรียกยังร่ำเร่าร้องก้องอยู่แววแววเจ้าหู ว่าขวัญชูเจ้ายังคอย เรียมเหลือลืมแล้วนั้น ขวัญคงงอย หวนคิดคิดแล้วยิ่งเศร้า เหงา ใจคอยอกเรียมพลอยนึกหน่ายนึกถึงสายน้ำนอง คลองที่ขวัญเคยเที่ยวเคยท่อง เมื่อเราสองต่างว่ายต่างว่องลงไหลไม่เว้นเช้าสายบ่ายเย็นขวัญลงเล่น กับเรียม เรียมเหลือลืมแล้วนั้น ขวัญคงงอย หวนคิดคิดแล้วยิ่งเศร้า เหงา ใจคอยอกเรียมพลอยนึกหน่ายนึกถึงสายน้ำนอง คลองที่ขวัญเคยเที่ยวเคยท่อง เมื่อเราสองต่างว่ายต่างว่องลงไหลไม่เว้นเช้าสายบ่ายเย็นขวัญลงเล่นกับเรียม
กลับมาแล้วค่ะกับเบรกสุดท้ายแบบนี้แล้วนะคะ เป็นที่น่าเสียดายจริงๆค่ะ เวลามีน้อยนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณค่ะ แฟนเพลงทุกๆท่านเลยนะคะ ที่โทรเข้ามาขอเพลงกันด้วยค่ะ รวมถึงค่ะใครบอกว่าโอ้โหน่าเสียดายค่ะ วันนี้ยังไม่ได้โทรเข้ามาขอเพลงเลย รีบโทรกันเข้ามาเลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์สอง เก้าสามหก สามสองศูนย์สี่ ค่ะ และเบอร์ ศูนย์สอง เก้าสามหก สองศูนย์หกหก นั่นเองค่ะ และสำหรับใครค่ะที่อยากจะติชมรายการค่ะ หรือว่าจะฝากบทเพลงเพราะๆนะคะ รีบส่ง เอส เอ็ม เอส เข้ามาค่ะ พิมพ์ บี วี ตัวใหญ่แล้วก็ฝากบทเพลงไว้นะคะ ส่งเข้ามาที่ สี่แปดเก้า ศูนย์ศูนย์หนึ่งหนึ่ง นั่นเองค่ะ ตอนนี้ค่ะต้องขอขอบคุณค่ะ แฟนๆรายการทุกๆท่านเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นคุณนบสิงห์บุรี คุณนันนครนายก คุณเบนกทมค่ะ แล้วก็คุณนันทิชาบึงการค่ะ ขอขอบคุณเพลงไพเราะไพเราะแบบนี้นะคะ ที่เรานำมาเปิดให้กับทุกๆท่านได้ฟังกันทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ค่ะ จากนิติทัศน์ เอ โอ เอ Methodist ค่ะ แม่ไม้เพลงไทย และขอขอบคุณเสื้อผ้าแบบนี้นะคะ สวยๆ และก็เครื่องประดับค่ะ จาก Eco Flower พังเบอรี่ค่ะ I am Pie Indie แล้วก็ไดสเกะด้วยค่ะ ขอขอบคุณค่ะ เครื่องสำอางสวยๆ แบบนี้นะคะ จาก บี เอส ซี ค่ะ แต่งหน้าโดยป้ากบซินดี้กรุ๊ปนั่นเองค่ะ แหมเวลาหมดแล้วนะคะ ไม่เป็นไรค่ะ กลับมาเจอกันได้ใหม่ค่ะ ในวันจันทร์ถึงศุกร์เวลาดีๆ แบบนี้อีกเช่นเคยค่ะ ก่อนจะจากกันไปค่ะ วันศุกร์สุดสัปดาห์แบบนี้ค่ะ ก็อย่ามัวแต่ไปเชียร์บอลกันที่ไหนซะจนเพลินนะคะ ก็ระมัดระวังกันสักนิดนึงค่ะ ขับรถก็ระมัดระวังกันด้วยนะคะ ถนนก็รถติดฝนก็ตกแบบนี้ค่ะ ขับรถระวังกันด้วยนะคะ ก่อนจะจากกันไปค่ะ ทิ้งท้ายบทเพลงกับเพลงไพเราะไพเราะแบบนี้ค่ะ รักฉันนั้นเพื่อเธอจาก Pink Panther ค่ะ ไปรับฟังเลยค่ะ
ฉันยังซึ้งถึงวันที่เธอกับฉันพร่ำรักรำพันเพียงเราสอง รักที่แสนหวานรักที่แสนหวานรักฉันนั้นเพื่อเธอ ถึงจะแสนไกลไกลถึงใต้ล่าสุดขอบฟ้าแสนไกล ไกลเพียงดวงดาวฉันหรืออาทรแม้จะร้อนดังตะวัน กำลังใจฉันยังคงมั่นใจฉันไม่เคยหวั่นต่อขวากน้ำขอให้เธอรักฉันเต็มดวงใจถึงจะทุกข์เท่าไรจะสู้ทน ดุจดังขุนเขาหรือจะไปสนต่อลมฝนฟ้าดิน ถึงจะแสนนานนานนับแรมปีแต่ฉันนี้เฝ้าคอย คอยวันคืนมามาเป็นคู่ใจเก็บรักไว้คงมัน การเวลาหรือจะมาเกี่ยวใจฉันยังเด็ดเดี่ยวอยู่เสมอ ฉันยังซึ้งถึงวันที่เธอกับฉันพร่ำรักพร่ำพันเพียงเราสองรักที่แสนหวานรักที่แสนหวานรักฉันนั้นเพื่อเธอ ถึงจะแสนนานนานนับแรมปีแต่ฉันนี้เฝ้าคอย คอยวันคืนมามาเป็นคู่ใจเก็บรักไว้คงมัน การเวลาหรือจะมาเกี่ยวใจฉันยังเด็ดเดี่ยวอยู่เสมอ ฉันยังซึ้งถึงวันที่เธอกับฉันพร่ำรักพร่ำพันเพียงเราสอง รักที่แสนหวานรักที่แสนหวานรักฉันนั้นเพื่อเธอ
ยามรักร้างเรมการเพ้อทุกคืนวันติดตรึงใจฝันเตือน มาเจอกันแล้วอย่าเฉยเชือนฉันมาเยี่ยมเยือนอย่างเคย สุดที่รัก ลืมแล้วหรือไร